สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์แบบนี้นะครับ จะมาต่อวงจรนะครับ ไฟออกแล้วมาเข้าหม้อแปลงนะครับ ให้เป็นกระแสสลับแล้วไฟออกนี่นะครับผม ครับผมจะมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับ เราจะมาพันมอเตอร์กันก่อนนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ N หมุนขวานะครับ S หมุนซ้ายนะครับ N หมุนขวานะครับ N S หมุนซ้ายนะครับ ได้นะครับ N เสร็จแล้วนะครับ โค้งมาทางนี้นะครับ เพื่อ N มาอีกตัวนะครับ หมุนขวามากันนะครับ อีกโค้งมานี่เลยครับ มาเข้านี่นะครับ เป็น N นะครับ หมุนขวานะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ N นะครับ หมุนขวานะครับ นี่ก็ N นะครับ หมุนขวานะครับ ได้ถามว่าพันไปกี่รอบนะครับ พันไป 60 รอบนะครับ 60 รอบนะครับ 60 รอบ 60 รอบนะครับ ต่อไปเราก็จะมาพัน S หมุนซ้ายนะครับ อีก 60 รอบนะครับ จะมาพัน N นะครับ หมุนทางซ้ายนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาลองดูกันครับมอเตอร์นี่หมุนกันครับ แรงมากเลยครับ จะมาต่อเข้ามาแปลงนะครับตอนนี้ ตัวนี้หลอดไฟหนึ่งไอ้หลอดไฟศาลเจ้านะครับผม เป็นหลอดไส้นะครับ จะลองดูว่าเราติดไหมครับ มันกระตุกครับกระตุกปุ๊บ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  เดี๋ยวมาใช้ C ต่อ C ตัวนี้นะ C แบบนี้นะครับ มีขั้วบวกขั้วลบนี่นะครับ นี่ขั้วลบ ตัวนี้ขั้วบวกนะครับ 330ไมโครนะครับตัวนี้ อันนี้ใช้ได้นะครับเนี่ย ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้220ไมโครใช่ไหมครับผม แล้วก็40โวลต์นะครับ ต่อตรงนี้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มันกระตุกนะครับ มันกระตุกตึกตึกตึก ก็ต่อแบบนี้นะครับ แล้วลองดูใหม่อีกทีนะครับ นี่ครับติดครับผม220โวลต์นะครับเนี่ย AC นะครับเนี่ย หลอดไส้ติดนะครับแต่นี่เป็นหลอดไส้ของหลอดไฟศาลเจ้านะครับเนี่ย ไฟวิ่งมานี่แล้วก็มาเข้ามาแปลงนี่ แต่เราต้องต่อ C ด้วยนะครับถ้าไม่มี C ตัวนี้ก็ไม่หมุนมันจะกระตุกจึ๊กจึ๊กจึ๊ก แบบนี้ครับผม ดับไปเลยครับ นี่ต่อ C นะครับที่มันติด ต่อ C อยู่นะครับที่มันเป็นอย่างนี้ได้ ก็โอเคแล้วครับเนี่ย ผ่านหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเล็กๆนะครับเนี่ย ถ้าหม้อแปลงใหญ่ก็อาจจะ แรงกว่านี้ก็ได้นะครับ ผ่านมอเตอร์นะครับมอเตอร์ตัวนี้ก็พันเองได้นะครับเนี่ย ผ่านมอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นกระแสสลับนะครับ แล้วก็วิ่งมาหา C ครับถ้าไม่มี C มันก็กระตุกนะครับต้องใช้ C ต่อแบบนี้นะครับ ก็ลองทำดูก็ได้นะครับถ้าลองทำดูนะครับถ้าอยากลองทำดูแล้วก็ผ่านมาแปลงเป็นกระแสสลับออกไปมานี่นะครับ เป็นไฟ AC นะครับผม เดี๋ยวมาลองต่อหลอดไฟตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นไฟ10 วันนะครับ220โวลต์นะครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้สว่างมากเลยครับผม ครับผม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับเจอคลิปหน้านะครับ